ทีเด็ดของที่นี่คือเรื่องอะไรฮะ
มันคือกางเกงยีนด้วยวิชา tailor-made ผมอยากให้ลูกค้าเดินเข้ามาในร้านเนี่ย แล้วรู้สึกว่าใส่ปั๊บอะ แล้วมันเหมือนการตัดอะ กางเกงส่วนใหญ่อะเขาทำกันประมาณ5ไซส์แต่ผมทำ14ไซส์
คุณมีกางเกงของคุณเนี่ยที่น้องคนนี้ใส่แล้วดูดีไหม มีไหม14มีไหม
เธอรู้ตัวดีว่าโจทย์นี้มันหินเธอรู้ตัวดีต้องตีให้แตก SME ตีแตก
SME ตีแตกในวันนี้คนรักยีนส์ห้ามพลาดครับ เพราะธุรกิจของเราเขาขายกางเกงยีนส์แต่ไม่ใช่ยีนส์ธรรมดา เพราะนี่คือยีนส์ของคนไทยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยรูปทรงกว่า 100 ดีไซน์ สีสันอีกกว่า 40 สี หรือแม้แต่ป้ายกางเกงสุดแนวไม่เหมือนใครแบบนี้ บวกกับการตัดเย็บแบบ tailor-made ที่ทำให้ได้กางเกงยีนส์ที่กระชับเข้ากับสรีระของผู้สวมใส่ทำให้สามารถสร้างยอดขายได้มากถึงเดือนละ 600,000 บาท เพราะนี่คือกางเกงยีนส์ปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีนครับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้รายงานไว้ว่า มูลค่าตลาดรวมของธุรกิจกางเกงยีนส์ในไทยจะมีมูลค่าตลาดประมาณ 11,000 ล้านบาท เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่ากางเกงยีนส์ปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีนจะสามารถตีแตกและติด1ใน 8 สุดยอด SME ได้หรือไม่ เพราะทั้ง 8 อันดับในตอนนี้กำลังคู่คี่กันอย่างสุดๆครับนำมาด้วย Ross Antique ในอันดับ 1 กับคะแนน 80.50 คะแนน อันดับที่ 2 กับ The Remaker กับ 80.33 คะแนน อันดับ 3 กับน้ำมันมะพร้าว Ugly Life 78.83 คะแนน อันดับ 4 กับซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ด้วยคะแนน 76.00 คะแนน อันดับ 5 กับร้านพี่อ้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งน้ำข้น 74.33 คะแนน อันดับ 6 ร่วมนั่นก็คือโกะข้าวมันไก่ของคุณโกติ และมีไอคิวสถาบันกวดวิชาของคุณบ๊อบนัททีที่ได้ 73.33 คะแนนเท่ากัน และอันดับ 8 ที่ 73 คะแนนเต็มกับโคขุนคุณทอง โดยคุณเปิ้ลนาคอนศิลาชัย ใครจะได้เป็นสุดยอดธุรกิจ SME แห่งปี ต้องมาลุ้นกันครับ แล้ววันนี้เราเปิดรายการกันด้วยแฟชั่นโชว์กางเกงยีนสุดเท่กันครับมาสวยงามจริงๆครับ ทั้งสีสันและรูปทรงของกางเกงยีนส์ปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีนแต่ละตัวนี่มาขอบอกเลยครับว่า วันนี้คนรักยีนส์ห้ามพลาดนะครับ แล้ววันนี้มีกองเชียร์มาร่วมให้กำลังใจกันเพียบเลยล่ะครับ
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยิ่งกับแฟชั่นระดับโลกเลยคุณอะไรครับ
สวัสดีครับ ธนรัตน์เมธิดลครับ
ครับผมกับคุณ
เพชรศรีฤทธิ์สิริพัฒน์ค่ะ
สองท่านเป็น
หุ้นส่วนชีวิตค่ะ
หุ้นส่วนชีวิตนะเราต้องเกาะเกี่ยวกันไปเรื่อยๆเลยนะครับนะสองท่านอธิบายความให้ผมฟังหน่อยความงดความงามมันคืออะไรยังไง
กางเกงยีนผมว่ามันมีหลายทรงมากๆแล้วก็สวยแทบทุกทรงแต่เพียงแต่ว่าจะทำยังไงให้กางเกงยีนเนี่ย
ครับผม ภาพรวม
ทั้งหมดเนี่ย
ทำไมฮะ
มันเหมาะกับบุคลิกของแต่ละคนได้
อ๋อนี่คือแต่ละคนที่ซึ่งเราไม่มีทางเหมือนกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ครับผม ออกมาเนี่ยจะทำยังไงให้ใส่แล้วบุคลิกดี
ที่เด็ดของทรงนี้ก็คือตรงไหนที่จะให้ดูตรงไหน
พอดีแล้วเป้าต้องสวย
โอ้ พอดีแล้วต้องสวย
สำคัญเลยต้องอารมณ์ดี
อันนี้ อารมณ์ดี
ไม่
กางเกงยีนเนี่ยนะ
จริงๆใช่แต่ต้องห้ามหัวเราะ
แปลว่าเขาจะเข้ากับรูปร่างเขามากเลย ฮะ แปลว่าอะไร
คือเป้าเลยต้องห้ามยิ้ม
โอ้นี่ไม่ได้พูดเล่นนะเป้ายิ้มคือว่ามันยังไงออกมา
กางเกงเนี่ยถ้ามันไม่ work เนี่ยเวลาใส่เนี่ย
มันก็จะแนบ เป้ามันจะยิ้มออกมาโอ้เป้าจะยิ้มเนี่ยมันจะโยนออกมาเราต้องยอมรับนะ
คือ
มันมีรักยิ้มมีรอยปากได้ไง
ตรงนี้ผมว่าจุดสำคัญและหันหลังนิดนึงครับ
มันจะต้อง หันหลังนิดนึง
บุคลิกของดี
แต่ยังไงฮะ
ลองสังเกตดีๆว่าเอวต้องแนบ
ฮะ โอ้แนบตรงนี้นะแล้วถ้าไม่แนบมันคือไง
ไม่แนบเราก็เสียบุคลิกเรื่องโป๊เวลานั่งอาจจะเห็นกางเกงในอาจจะ
โอ
ดูแล้ว หมด้เลยคนนี้สวยมากเลยนั่งที
นั่งปั๊บไม่ได้เปิดเผยหมดแล้วบางอย่างต้องปิดต้องปิด
บางคนชอบโชว์
เวที
อันนี้คือว่าดูได้ทั้งหมดได้
เกงในอ่ะ
เป็นอย่างเงี้ยเรียบๆง่ายๆแต่ทรงดีๆเนื้อผ้าดีๆสีที่คุณชอบ
ผมรำคาญป้ายอ่ะ น่ารำคาญอ่ะ
มันเป็นป้าย
อย่าบอกว่าโลโก้นะครับ
เอกลักษณ์ของที่ร้านครับ
อย่าบอกว่าโลโก้นะฮะ
ถูกต้อง
เป็นโลโก้เหรอครับผม
ผมไม่ได้เน้นว่าคุณต้องใช้โลโก้ของผมตรงนี้ ออกมาด้วยเนื้อผ้าสีทรงที่ดีทำให้บุคลิกดีคุณตัดออกก็ได้
อ๋อที่ทำให้ตัดออกได้ด้วย
ตัดออกได้
เพราะฉะนั้นชายหนุ่ม มียิ้มไหมเนี่ยเปิดหน่อยนะเปิดหน่อยนะ
ไม่ยิ้ม
มียิ้มไหมไม่ยิ้มมันจะต้องเข้ารูปเข้าร่างเข้าทรงของเจ้าของใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ข้างหลังข้างหลังเอาหมุนหน่อยฮะหมุนหนะ
หมุน ผู้ชายดูง่ายๆครับ
ดูง่ายดูไงฮะ
ไม่เข้าวิน
โอ้ไม่เข้าวิน
ไม่ต้องเข้าซอยเข้าวิน
โอ้ไม่เข้าซอยเข้าวิน
การตอบโจทย์ทั้งหมดว่าจะทำยังไงให้ทุกคนเนี่ย ใส่กางเกงและมีบุคลิกดี
ฮะ ขาสั้นนี่ล่ะ
ถ้ามันเหมาะ
ชัดๆเลยทั่วไปเป็นยังไงของเราเป็นยังไง
คือพูดง่ายว่าต้นขารอบเนี่ยครับมันจะไม่ได้อ้า
อ๋อเข้า
และไม่บาน
กับขาของเจ้าของ
ข้างหลังเนี่ยเอวจะต้องแนบและเป้าไม่ยิ้ม
โอ้
ที่สำคัญที่สุดคือ บุคลิกครับคือหนึ่งคุณต้องไม่โป๊สิ
ผมดูในวิดีโอเพลงอยู่เพลงกางเกงยีนตัดเหมือนทรงเกงในเลยอ่ะ มีไหมรูปนี้มีไหมกำลังดังเลยนะฮะเป็นกางเกงยีนตัดเหมือนทรงเกงในเลยอ่ะ
อ๋อ
ดังมากเลยมีป่ะ
ดังมากครับอาจารย์ครับอาจารย์
อันนั้นนะเป้ายิ้ม สายันนะยิ้ม
สายัน
พี่เป้าพี่เป้าพี่เป้า
เดี๋ยว
อ๋อ
โอ้
โอ้โหจานไม่ทันไรก็ปล่อยมุกซะแล้ว นี่แหละครับ คือกางเกงยีนส์ปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีนที่มีจุดเด่นที่เมื่อใส่แล้วจะไม่เกิดอาการเป้ายิ้มเข้าวิน นั่งแล้วโป๊ะแถมยังรับกับสรีระของผู้ใส่อีกด้วย
ธุรกิจนี้กี่ปีแล้วครับ
กว่า 10 ปีแล้ว
10
10 ปีแล้ว หลักการหลักๆเลยตะกี้เราดูภาพรวมที่เด็ดของที่นี่คือเรื่องอะไรฮะ
คือที่ร้านนะครับการออกแบบกางเกงเนี่ยหรือการทำกางเกงตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ย มันคือกางเกงยีนด้วยวิชา tailor-made tailor-made ทุกคนเข้าใจว่าต้องสั่งตัดและต้องได้แต่ทุกวันนี้ ไม่มีใครอยากรอในการสั่งตัด ผมเลยเอาการ tailor-made เนี่ย การตัดเย็บด้วยความละเอียดอ่อนมีเอวโค้งมีเอวเว้ามีการยื่นหน้ายื่นเป้าด้วยความละเอียดอ่อนเอามาลงใส่ในกางเกงที่ผมขาย
เพราะกางเกงยีนส์ทั่วไปเป็นกางเกงยีนส์ที่มีรูปทรงแบบมาตรฐานคือทรงตรงทำให้บางครั้งเกิดความไม่พอดีกับสรีระของผู้สวมใส่แต่กางเกงยีนที่ร้านปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีนเขานำวิธีการตัดแบบ tailor-made หรือตัดเสื้อสูทมาใช้ในการตัดกางเกงยีนส์ครับเพราะการตัดแบบ tailor-made เป็นการตัดแบบทรงโค้งที่มีการเก็บรายละเอียดเพื่อให้เข้ากับสรีระของผู้ใส่คุณธนรัตน์จึงเห็นว่าวิธีการแบบนี้น่าจะเหมาะกับกางเกงยีนส์ด้วยจึงทำให้ได้กางเกงยีนส์ที่มีทรงโค้งเข้ารูปกับสรีระของผู้สวมใส่กระชับได้สัดส่วนมากกว่ากางเกงยีนส์ปกติทั่วไปนั่นเองเรียกได้ว่าใส่ใจในรายละเอียดเพื่อความพึงพอใจและใส่สบายของลูกค้าจริงๆครับ
สมมุติว่ามีคนหุ่นอย่างคือมีตอนอยู่ตอนหนึ่ง เป็น Lady Fat Shop
ครับ
น้ำหนักเนี่ยเฉลี่ยประมาณ90 กิโล
ครับ
แล้วเขาจะรวมกลุ่มกันคุณจะทำไงให้เขามาใส่ยีนของคุณแล้วแบบเป่าไม่ยิ้ม
ได้เลย เข้าก้น
แต่จริงๆลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆแล้วครับคนที่ oversize จริงๆมันมีน้อยผมเลยเอาวิชา tailor เนี่ยมาตอบโจทย์กางเกงทั้งหมดกางเกงส่วนใหญ่อะเขาทำกันประมาณ5ไซส์ S
XS S
S M L XL XXL แต่ผมทำ14ไซส์
M L
เป็นอะไรอ่ะ
S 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 ครึ่ง M M ครึ่ง L L ครึ่ง XL XXL 34 36 38
คุณไม่ออกถนนใหญ่ว่ากันเถอะ ใช่ไหม คุณซอยไง
โดยปกติกางเกงยีนส์ทั่วไปจะมีไซส์เริ่มต้นที่ 24 นิ้วถึง 38 นิ้วซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานแต่บางครั้งก็เกิดปัญหาที่ว่าขนาดเอวพอดีแต่สะโพกไม่พอดีหรือต้นขาครับกางเกงยีนส์ปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีนเขาเลยแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มไซส์แบ่งย่อยออกไปอีกเช่นไซส์ 25 ครึ่งไซส์ 26 ครึ่งหรือไซส์ 28 ครึ่งเพื่อความพอดีกับสรีระของลูกค้าแต่ละท่านที่มีรูปร่างไม่เท่ากันโดยใช้ S M L XL ในการเรียกไซส์กางเกงทำให้กางเกงยีนส์ปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีนเขามีไซส์ให้เลือกมากถึง 14 ไซส์เลยทีเดียว โดยมีราคาเริ่มต้นที่ตัวละ 1,250 บาท ไปจนถึง 4,000 บาทตามเนื้อผ้าครับ เรียกได้ว่าถ้ามาซื้อกางเกงยีนส์ที่ร้านปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีนแล้วล่ะก็หมดกังวลเรื่องหาไซส์ไม่ได้อย่างแน่นอนครับ
14 ไซส์ต่างๆเหล่านี้แล้วมันจะไปพอดีกับแต่ละคนแต่ละคนได้ไงหรือว่าพอเฉลี่ยมาปุ๊บมันต้องไปเจออย่างหนึ่งอะแล้วเอวคนที่อาจจะพอดีแต่เป้าอาจจะไม่พอดีมันจะไปพอดีได้หมดเลยเหรอถึงซอย 14 ไซส์ขนาดนี้ แล้ว
คือพูดง่ายว่าตอบโจทย์ว่า tailor เนี่ยมันเป็นความละเอียดอ่อนที่แบ่งไซส์ให้ถี่ที่สุด เท่าที่จะเสิร์ฟลูกค้า
ผมเข้าใจสิ่งที่เขาบอกนะพี่ตาหมายความว่าสิ่งที่เขาบอกว่า tailor-made เนี่ยผมเข้าใจนะฮะคืออย่างนี้ฮะเวลาที่มันไม่ tailor-made เนี่ยเขาจะทำใน pattern เนี่ยบางจุดให้มันเป็นมาตรฐานแล้วก็ขยายใหญ่เล็กถูกไหมฮะแต่ว่าไอการใช้สิ่งที่ tailor-made เนี่ยมาตัดกางเกงที่เป็นเยอะๆแบบนี้เนี่ยมันหมายความว่ามันจะมีไซส์หน้าหลังเป้าหน้าเป้าหลังเอวข้างสะโพกหลังอะไรพวกนี้มันเป็นจุดต่างๆเนี่ยที่มันจะสำหรับ tailor-made เท่านั้นซึ่งคุณเลยบอกว่าคุณเอาสิ่งพวกนี้มาทำเป็น pattern เยอะๆๆๆแล้วก็ขายถูกป่ะ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ผมเข้าใจ
ในระหว่าง S
เพิ่งเข้าใจ
เข้าใจไหม
เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจนะ
เข้าใจคุณแต่ไม่รู้คนอื่นเข้าใจคุณป่ะนะ
14 ไซส์ต่างๆเหล่านี้ทำไมถึงพอดีได้
ที่ทำมาในระยะเวลาประมาณ10 ปีอะค่ะมันทำให้เราได้ศึกษาเกี่ยวกับสรีระของคนไทย ว่าเขาใส่กันเนี้ยสมมุติว่าคุณเข้ามาไม่พอดีละ อีกคนนึงเข้ามาบอกใหญ่ไปคนนึงเล็กไป เราก็เลยมานั่งคำนวณไซส์กัน ในระหว่างไซส์เนี่ยเรามาซอยเอา
ด้วยประสบการณ์กว่า 10 ปีทำให้คุณเนและคุณเมย์ทราบถึงสรีระของคนไทยว่าเป็นอย่างไร จึงทำการคำนวณเพิ่มไซส์กางเกงยีนเพื่อแก้ปัญหาความไม่พอดีกับรูปร่างของแต่ละคนนั่นเอง
ทำไมคุณตั้งชื่อว่าปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีนเนี่ยเพราะอะไร
ปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีน
นี่ชื่อแบรนด์นี้เลยใช่ไหม
ชื่อแบรนด์นี้เลยครับปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีน
คุณขายน้ำมันเลยน้ำมันเถื่อนหลังบ้านป่ะ
คือจริงๆแล้วอ่ะ เด็กๆผมอยากเป็นเด็กปั๊ม
คุณเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
เรื่องยาวแล้วเอามากลับมาที่ ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่คุณเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
Who are you
อากงผมเนี่ย ทำร้านตัดสูท tailor สมัยก่อนเนี่ย ทำไมลูกค้าเข้ามาแล้วต้องรอ ทำไมเราไม่ตัดพอดีพอดีซอยไซส์พอดีพอดีแล้วเสิร์ฟลูกค้าเลยเข้ามาแล้วสวมก็ได้เลยเราก็เลยมาคิดตอนที่เรารู้สึกว่าโอเคเราเรียนศิลปะมาแล้วรู้สึกว่าอยากออกแบบเสื้อผ้านะ
ด้วยความที่สมัยก่อนอากงเปิดร้านตัดสูทบวกกับการที่คุณเนร่ำเรียนทางด้านศิลปะมาทำให้คุณเนคิดที่จะประกอบธุรกิจด้วยการออกแบบเสื้อผ้าโดยนำวิธีการตัดเย็บแบบ tailor-made มาใช้ในการตัดกางเกงยีนส์นั่นเองครับ
คือตอนที่เขาคิดทำร้านปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีนนะคะเขาก็มีความรู้สึกว่า
ทำไมยืนห่างกันจัง
ร้อนนะ
ใครห่างใครเนี่ย
โอ้ยอย่างนี้ไม่ห่างละอาจารย์ใจอยู่ตลอด
มันมีเฟซบุ๊กนะมุกเสี่ยวๆอ่ะ เกิดไม่มีอะไรประโยคบอกเล่า
ประโยคบอกเล่าโอเคต่อเอาภรรยาพูดต่อ
ตอนนั้นเขาก็อยากทำร้านเสื้อผ้าขึ้นมาร้านหนึ่งที่เขาใฝ่ฝันอยากจะทำ เราก็เลยมานั่งคิด concept กันนี่คือเข้า concept ก่อนนะคะว่าเป็นปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีนได้ไงเด็กๆอยากเติมน้ำมันเขาก็เลยมีสโลแกนว่า รถทุกคันถ้าไม่เติมน้ำมัน ก็วิ่งไม่ได้เปรียบรถเหมือนคน
คนเนี่ยถ้าไม่ได้ใส่เสื้อผ้าก็ออกจากบ้านไม่ได้
สโลแกนจึงเป็น
ผมก็เลยคิดว่าออกมากลายเป็นกางเกงยีนส์ปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีน
ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกันเลย
ต้องเข้าใจพี่เนเขานิดนึงครับว่าร่ำเรียนศิลปะมาพี่เขามีความเป็น artist อยู่ในตัวแม่เล่นเอากรรมการของเราถึงกับหน้าเบ้สายหน้างงไปเลยทุกคนละครับ
ระหว่างรอนักศึกษาเชิญแนะนำตัวหน่อยแล้วก็ถามได้เชิญครับ
ครับ
คุณระแวงอะไรหรือเปล่า
<laughs> อยากจะถามเกี่ยวกับอย่างผมเนี่ยมีกางเกงยีนที่แบบ รัดติ้วเลยไหมครับมีแบบรัดมากๆนะครับ
มีครับ
คุณมีหรือว่า
เพราะว่าผมใส่รัดแล้วแต่มีรัดกว่านี้ไหม รัดมากๆเลยครับ ไปร้านไหนมันก็พอเราซื้อมาเราก็ต้องตัดขาพับขาอะไรเงี้ยครับ
ไม่
อยากจะได้แบบให้มันแบบเหมือนพอดีเหมือนพี่ก็บอกว่า พอดีใส่แล้วพอดีแต่อยากจะรู้ว่ามันมีไหม
แล้วเดี๋ยวเดินดีกว่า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  โอ้ เดินมาเดินมา โอเคโอเค หันโอเคเดินไปเดินอีกทีนึงเดินอีกทีนึงโอ้โห ก่อนจะถามว่ามีหรือไม่มีผมให้ทางคุณธนรัตน์วิจารณ์ทรงนี้ก่อนดีกว่า วิจารณ์ทรงนี้ก่อน นะ
สวยครับ
สวยนะคุณมองส่วนไหนอยู่เนี่ย
ผมก็มองทั้งบุคลิก
ทั้งหมดนะทั้งหมดนะใช้ได้หน้าเป็นไงยิ้มไหมโอเคไหม
หน้าจริงๆเลยว่าหน้าเก่ง
อันนี้ข้างหน้าโอเคไหม
ครับผมว่าเป้าแบบนี้ไม่สวย
พูดตรงๆเลยไม่สวยตรงไหน ตรงไหนตรงไหนพูดตรงๆ
จิ้มมันโดนแล้วนะ
เพราะว่า
คุณระวังนะ
นิ้วคุณไปโดนนะครับผม
โดนไม่ได้
ไม่ใช่โดนไม่ได้คุณยังไม่สนิทกับเขาคุณต้องระวังตัวหน่อยเท่านั้นเอง โอเคไม่สวยเพราะว่าอะไร
มันห่อ
มันห่อคือใครมันห่อคืออะไร ลักษณะบุคลิก
เนี่ยมันห่อ
โอเค อันนี้คือผู้ที่เป็นมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องกางเกงยีนส์ของคุณเนี่ยชอบอย่างนี้หรือยังก่อน
จริงๆชอบมากกว่านี้ครับแต่มันได้แค่เนี้ย
อ๋อแล้วก็ไม่ได้ชอบอยู่แล้วใช่ไหมโอเคด้านหลัง หนักเข้าไปอีก
โอ้โห
หนักเข้าไปอีกอย่างนี้ไงบุคลิกอย่างนี้
ผมว่าดูโดยรวมข้างหลังก็ยังดูโอเคกว่าข้างหน้าเยอะครับ
ไม่อันนี้ เรื่องจริง
อย่าหันมาดิ
อันนี้หมายถึงเกงยีนหรือใบหน้าครับผม
ก็เวลาอย่างเงี้ยอย่าหันเลยอย่าหัน
กางเกง หมายถึงกางเกงนะครับ
ฮะ
เขาว่าข้างหลังเราดี
หมายถึงกางเกงนะครับ
เรารู้จุดเด่นเราแล้วไปไหนยาวหน้าออกหันหลังไว้เรื่อยๆหลังดูดีกว่านะ
เอางี้คุณธนรัตน์ คุณมีกางเกงของคุณเนี่ยที่น้องคนนี้ใส่แล้วดูดีไหม 14 ไซส์นั้นมีไหมเนี่ย
นานขาโหดขาครับ14ไซส์นี้จะมีตัวไหนที่ช่วยให้น้องเขาดูดีขึ้นได้หรือเปล่า
คุณธนรัตน์หาวิธีเลือกให้ผมหน่อยคุณดูยังไง
ได้เลยครับ
มา
จริงๆก็ต้องดูหุ่นเขาก่อนว่าโอเค
เห็นแล้วนี่เห็นแล้ว
เขาเป็นคนตัวเล็กและอีกอย่างหนึ่งผมว่า
ครับ อย่างนี้ไซส์อะไรฮะ
กางเกงที่เขาใส่มันควรจะเป็นเอวต่ำผู้ชายไซส์เล็ก
เราปะทะสู้เราเป็นนายแบบแล้วทับชี้นิ้วชี้นิ้ว ชี้นิ้วชี้นิ้วโอเคค้างไว้
เฮ้ยคุณต้องเปลี่ยนทรงผม
โอเคค้างไว้ค้างไว้ หามาให้ดี มองหน้ามองหน้า
หน้าไม่ให้แต่หัวใจโคตรหล่อเลยอะ
ชื่ออะไรครับแนะนำเลยครับ
บาสครับ
บาส
เอาชื่อจริงดิ
สมชายพิมานลำครับผม
สมชาย
แต่บอกผมหน่อยผมอยากรู้ว่าวิธีการเลือกไซส์ของคน บุคลิกอย่างนี้คุณทำยังไง
เป้าไม่ห่อ แล้วก็ผมว่าเขาอยากได้เด็กกว่านี้ก็คือต้องตอบโจทย์ว่า
เอารัดเปี้ย
ต้องรัดเปี้ยๆอยากได้ลองรัดเปี้ยๆเลยป่ะครับ
เดี๋ยวคุณจะรัดไปทำไมผมอยากรู้คุณรัดไปทำไม แล้วมาเคลียร์กันหน่อยมาเคลียร์เลยฮะบาสเอาไมค์พูดดิรัดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ให้มัน
มันไม่มีอะไรเลย
ให้มันไม่เหมือนใครเพราะในมอมันไม่มีใครรัดนะครับ
อยากได้แบบรัดติ้วๆพี่เนเขาก็จัดให้ได้ครับแต่คุณผู้ชมสังเกตบ้างไหมครับว่าพี่เนเขาไม่ได้ถามสายกางเกงของน้องสมชายเลยใช้วิธีกะขนาดด้วยสายตาเท่านั้น ต้องมาดูกันครับว่าสมชายจะสามารถใส่กางเกงได้พอดีและออกมาดูดีสมชื่อหรือไม่
ชื่อคุณเนี่ยนะชื่ออะไรฮะ
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันดีแก๊สโซลีน
ใช่ครับ
เต็มๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ยาวมากเลยอ่ะ
ถูกต้องครับ
แบรนด์เนี่ยมันต้องไม่ยาวมาก
แบรนด์ยาวหรือสั้นเนี่ยผมว่าอย่างคำว่าจะทำยังไงให้เขารู้จักเราอ่ะมันคืออยู่ที่คุณภาพและการบริการและสิ่งที่ผมดีไซน์ส่งมา
ถามหน่อยสิฮะครั้งแรกที่ทำแล้วก็คิดว่าจะทำยีนลักษณะแบบนี้ที่เป็น tailor-made ที่คุณบอกเนี่ยนะครับเคยคิดไหมครับว่า target คุณคือใคร
กลุ่มเป้าหมายวัยรุ่นอยู่แล้วอะค่ะ
กลุ่มเป้าหมายวัยรุ่นใช่ไหม
ก็คือผู้หญิงก็วัยรุ่นอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะว่า
อายุประมาณ18ถึง20 18ถึง25เนี่ยค่ะ
ประเด็นคุณกิตคืออะไรนะฮะ
ประเด็นผมก็คือว่าจริงๆผมเนี่ยเป็นคนชอบยีนเหมือนกันสะสมเหมือนกันเยอะมากที่บ้านมียีนเยอะมาก
แล้วไง
กำลังจะบอกว่าแต่ว่าคนลักษณะอย่างคุณเนี่ยมันน้อยนะคือคุณเนี่ยคือคนบ้ายีนคือคนนี้เขาบ้ามากคือเมื่อกี้ผมได้คุยกับเขาคือไอสิ่งที่เขาคิดเป็นเรื่องเกี่ยวกับ tailor-made รายละเอียดสิ่งที่ผมคุยเรื่องเกี่ยวกับตะเข็บวิธีการซัก วิธีการเก็บรักษาเมื่อกี้คือเขาละเอียดค่อนข้างละเอียดมากซึ่งคุณเอาสิ่งความละเอียดเหล่านั้นเนี่ยมาใส่เข้าไปในร้านของคุณถูกไหมฮะแต่ว่าคนทั่วไปที่เขามาซื้อของของคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ละเอียดอย่างคุณเขาอาจจะแค่มาปั๊บเฮ้ยลายสวยป่าวะ มันคือสิ่งที่คุณรู้ไงแล้วคุณชอบมันเลยแต่คนซื้อ
แต่ผมว่าสุดท้ายคนเอาไปใส่เขาไม่รู้แต่เขามีความรู้สึกว่าเขาไปลองที่อื่นอาจจะไม่เหมือนสุดท้ายเขาก็กลับมาซื้อเราเพิ่ม
มาแล้วทำไมคุณไม่หาทางบอกเขาอ่ะ
ผมว่าธุรกิจผมมันเหมือนกับ การปากต่อปากแล้วแบบการที่จะเรียบเรียงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่ะเหมือนกับ เราทอดไข่เจียวอ่ะด้วย มีความสุข
เดี๋ยวนะไปทอดไข่เจียวทอดไข่เจียว
ผมเป็นคนชอบยกตัวอย่างครับ
ว่าทอดไข่เจียวทำไมนะทอดไข่เจียว
ว่า จะอร่อยหรือไม่อร่อยหรือแบบ
แล้วทำไม
จะไปอธิบายเขาไม่ได้แต่ว่าผมว่ามันอยู่ที่แบบ
ไข่หรือกระทะหรือการทอด
แต่ว่าการตลาดเนี่ยคือการสื่อสารนะ
ตรงนี้สำคัญนะตรงนี้สำคัญนะ
อากิโอโมริตะเนี่ย ผู้ก่อตั้งโซนี่บอกไว้เลยว่าการตลาดคือการสื่อสารคุณสมบัติ และคุณประโยชน์ของสินค้าไปสู่คนให้มากที่สุด
ถูก
ไม่ใช่ว่าคุณรู้อยู่ว่าเนี่ยแล้วเราก็พูดไม่ได้
ประเด็นนี้ผมเห็นด้วยครับเพราะผู้ประกอบการต้องสามารถที่จะสื่อสารการตลาดให้ผู้บริโภคทราบถึงจุดดีจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเราให้ได้นั่นเองครับ โอ้โหพี่กฤษครับเป็นอะไรไปครับเห็นอะไรทำไมถึงทำหน้าแบบนั้น
ช่วง SME ตั้งต้นรวย จะเป็นอย่างไรครับถ้าเมนูอาหารจานด่วนของคนไทยอย่างข้าวราดแกงและอาหารตามสั่งที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีจะแปลงร่างมาอยู่ในรูปแบบนี้
นี่คือนวัตกรรมอาหารไทยรูปแบบใหม่ข้าวแกงทอดป้าอู๊ดอาหารไทยไฮเทคครับ
ใช่แล้วครับจากข้าวแกงธรรมดาธรรมดาที่เป็นอาหารจานด่วนยอดฮิตของคนไทยวันนี้ได้ถูกพัฒนารูปร่างหน้าตาให้ทันสมัยสะดวกรับประทานได้ง่ายมากขึ้น
ข้าวแกงทอดป้าอู๊ดของเรามีให้เลือกถึง 12 เมนู แต่ละเมนูเป็นอาหารไทยยอดฮิตทั้งนั้นเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มยำกุ้งน้ำพริกปลาทู คั่วกลิ้งข้าวผัดปูและยังมีอีกสารพัดเมนูยอดฮิตของคนไทยอีกด้วยครับ
ถ้าคุณอยากเริ่มต้นธุรกิจสักอย่างหนึ่งก็ลองมองข้าวแกงทอดป้าอู๊ดเป็นหนึ่งทางเลือกในการเริ่มต้นธุรกิจของคุณก็ได้นะครับ